สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยและความเท่าเทียมกันนะคะก่อนออกไปทำสวนพี่ขอจัดสักหน่อยนะคะอยากจะออกมาพูดคุยเหลือเกิน วันนี้และก็เมื่อวานนี้ก็ เพื่อนบ้านเขาก็ถามวันนี้ตอนเช้าตอนไปรดน้ำต้นไม้นะคะเขาก็บอกว่า ฉันอยากถามเธอหน่อยนี่เลือกตั้งมานานแล้วฉันรอคอยใครเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้นายกชื่ออะไรนายกของเธอตอนนี้นะฉันหวังว่าไม่ใช่เป็นเหมือนนายกทหารเผด็จการเหมือนแต่ก่อนนะฉันหวังว่าเพราะว่าฉันได้ข่าวว่านายกคนรุ่นใหม่และก็นายก พรรคคนรุ่นใหม่เนี่ยไฟแรงมากและก็เป็น พรรคที่มีอุดมการณ์และมีประชาธิปไตยเขาก็สนใจเขาถามพี่วันนี้และก็ถามเมื่อวานด้วยพี่ก็บอกว่าตอนนี้มันกำลังไม่เลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลได้เลยเพราะว่ามันมีพวกขัดขวางความเจริญเขาบอกว่าโอ๊ยทำไมประเทศไทยมันลำบากยากเข็ญแค่นี้เขาก็ชอบประเทศไทยเขาก็ไปประเทศไทยไป2 ครั้งแล้วเขาก็อยากจะถามเพราะว่าเขาสนใจการบ้านการเมืองมากและเขาก็ไม่ชอบเลยไอ้พวกรัฐประหารและทำ พวกรัฐบาลทหาร อยากฝากถึงประยุทธ์จันทร์โอชั่วด้วยและสามปทรราชและไอ้พวกทหารที่ชอบทำรัฐประหารนะคะ ประเทศทางยุโรปตะวันตกนะคะเขาไม่ ยอมรับ พวกทหารมาเล่นการเมืองพวกทำรัฐประหารและพวกขัดขวางความเจริญนะคะ ขัดขวางประชาธิปไตยเขารังเกียจและเขาขยะแขยงมากและอยากบอกพวกทหารพวกนี้ด้วยถ้าอยากจะมาเล่นการเมืองให้ลาออกจากทหารไม่ใช่รับตำแหน่ง50-60 ตำแหน่งมีเงินเดือนเยอะแยะมากมาย นะมันน่ารังเกียจมากควรลาออกแล้วก็มาเป็น สมัครเป็น นักการเมืองโอเคไอ้นั้นไม่ว่าอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่าทหารหรือข้าราชการต่างๆนะคะคุณต้องลาออกจากตำแหน่งก่อนแล้วค่อยมาสมัครเล่นการเมืองโอเคไอ้นั้นไม่มีปัญหาถูกต้องนะคะแต่อย่ามาเป็นทหารแล้วมาเล่นการเมืองรับตำแหน่งมากมายพลเอกนู่นพลเอกนี่ไอ้ชิบหายอันนี้มันไม่เคยทำให้ประเทศไหนมันเจริญได้ไปดูเลยเมื่อนะไอ้ประเทศไทยมึงไปดูเลยซูดานแอฟกานิสถานและก็มาลีและก็หลายๆประเทศที่ปกครองด้วยระบบเผด็จการน่ะมีแต่ประชาชนยากจนประชาชนขอทานประชาชนไม่มีจะแดกมาดูประเทศทางตะวันตกนะยุโรปตะวันตกอ่ะประเทศที่เขาปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างสวีเดนนอร์เวย์และก็เดนมาร์กนะและประเทศทาง United Kingdom หรือว่า UK และหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นสเปนหรือว่าเบลเยียมหรือว่าเนเธอร์แลนด์นะมึงมาดูเลยประเทศเขาเจริญเพราะว่าเขา ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์และก็ ทหารไม่ยอมมาเล่นกับการเมืองทหารไม่มาเล่นกับการเมืองและก็ทหารเขาก็ไม่ทำรัฐประหารและกษัตริย์เขาก็ปฏิรูปเขาเป็นแค่เพียงสัญลักษณ์แล้วรับเงินเดือนน้อยมากรับเงินภาษีจากประชาชนน้อยมากสามารถพูดวิจารณ์ภาควิจารณ์ได้การพูดวิจารณ์ ล้อเลียนสถาบันพระมหากษัตริย์อยากฝากถึงให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยได้รับรู้ด้วยว่ามันไม่ผิดกฎหมายค่ะมันทำได้แต่กะลาแลนด์น่ะเขาถูกครอบงำเพราะว่ามีม.112 นั่นคือการตรวจสอบไม่ได้ขัดผลประโยชน์ กับพวกคนที่มีอำนาจนะคะเขาก็เลยตั้งม.112 เพื่อมาปิดปากปิดหูปิดตาประชาชนอันที่จริงแล้วน่ะกะลาแลนด์หลอกลวงประชาชนมาโดยตลอดบอกว่า มึงอย่าห้ามไปแตะต้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะนู่นนี่นั่นอันที่จริงแล้วมันสามารถทำได้ล้อเลียนได้วิจารณ์ได้ตรวจสอบตั้งคำถามได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องมาดูเลยประเทศที่เจริญเขาพัฒนาแล้วเขาวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบได้ทั้งนั้นเพียงแต่ว่าที่คุณทำไม่ได้ ก็คือมันเป็นระบบเผด็จการมันยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตย ไม่สามารถตรวจสอบตั้งคำถามได้เพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ของ กษัตริย์และก็ทหารและก็พวกเจ้าสัวเขากินรวบคือรัฐฟาสซิสต์นะเหมือนอิตาลีสมัยแต่ก่อนน่ะ นี่คือทำไมเขาเอากฎหมายม.112 มาปิดปากประชาชนเพราะว่าห้ามตรวจสอบมึงห้ามตรวจสอบ111 112ไม่ได้ปกป้องสถาบันเขาปกป้องห้ามตรวจสอบเข้าใจไหมอย่างโง่นะคะพ่อแม่พี่น้องออกจากกะลาได้แล้วเจาะรูกะลาเจาะไปเลยเนี่ยมี3รูน่ะนะอย่าไปอยู่ในทางตูดเดี๋ยวมันจะเป็นสลิมมันจะเน่านะให้เจาะทางรูกะลานะรูมันมี3รูนะเจาะไปเลยหายใจซะมั่งตาจะได้มองเห็นนะไอ้พวกคนที่ยังไม่ตาสว่างอยากให้รู้ว่ามันสามารถวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ได้และตอนนี้ทำไมตั้งรัฐบาลไม่ได้และก็สมามีไอ้พวกศรีสุวรรณจันทร์ไรไอ้สนธิยาและก็ไอ้เกรียงไกรมาร้องติดติดกันเลยร้องแบบร้องตะพึดตะพือร้องแบบไร้สาระมากเลยนี่คือพวกเปรตนรกสัพเพเวสีขัดขวางความเจริญนะคะพ่อแม่พี่น้องไอ้พวกนี้อย่าไปให้แสงกับมันนะสื่ออยากฝากถึงสื่อด้วยอย่าไปให้แสงกับไอ้พวก เปรตนรกสัพเพเวสีนักร้องในกาลาแลนด์พวกนี้อย่าไปให้แสงกับมันอย่าไปสนใจมันเลยไม่อย่างนั้นแล้วมันก็ออกมาร้องแล้วออกมาร้องอีกมันทำลายระบบประชาธิปไตยไอ้พวกนี้ควรจะจับมันเข้าคุกและก็ฟ้องกลับมันเลยอย่าไปให้ความสนใจไอ้พวกขยะสังคมพวกนี้นะพ่อแม่พี่น้องและต้อง จับพวกมันเข้าคุกให้หมดเลยไอ้พวกนักร้องขัดขวางประชาธิปไตยนะและก็ไอ้กกต.คุกโกงการเลือกตั้งกกต.รับใช้เผด็จการก็จับมันเข้าคุกให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นศาลที่รับใช้เผด็จการก็จับมันเข้าคุกหมดเลยและก็ไอ้คณะคสช.ทำรัฐประหารไอ้กอรมนยุบทิ้งซะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยพลานงบไปอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นพวกทหารตั๋วผีอะไรไอ้ทหารไอ้เรียกอะไรเนี่ย เพราะว่ามันเกณฑ์ไปบางทีมันไม่ได้ไปเป็นทหารหรอกนะแล้วก็มันใส่แต่ชื่อรายชื่อไปดูเลยเนี่ยแอฟกานิสถานสมัยแต่ก่อนทำไมอเมริกาเขาถึงถอนทัพออกล่ะและเห็นไหมถอนทัพออกไปแพ้เขาเลยเพราะว่ามันเป็นมีแต่ทหารผีมันไม่มีคนเป็นทหารมันมีแต่รายชื่อแล้วก็ไอ้พวกนายพลใหญ่ๆมันก็เอาแต่ผลประโยชน์ของมันเองนี่คือเหตุผลทำไมทหารอเมริกาเขาถึงถอนทัพออกจากแอฟกานิสถานพอถอนทัพออกไปปั๊บก็เห็นไหมไอ้พวก ไอ้นั่นมันก็ไอ้เรียกอะไรเนี่ยไอ้กลุ่มก่อการร้ายเนี่ย มันก็มายึดได้เลยเขาช่วยเหลือตั้ง20 ปีน่ะนี่คือเหตุผลเนี่ยก็เหมือนประเทศไทยนั่นแหละเห็นไหมไอ เครื่องบินรบของพม่าน่ะ เลยมาที่น่านฟ้าของกะลาแลนด์น่ะ ซื้ออาวุธไปจังเยอะแยะมากมายทำไมไม่ปกป้องน่านฟ้าไม่ได้คิดซะมั่งนะพ่อแม่พี่น้องคนไทยมันปกป้องไม่ได้เลยแล้วมันทำไมมันล่าช้าจังถ้าเป็นสวีเดนนะรัสเซียมันออกแบบมันกำลังออกมานะเขารู้ตั้งแต่มันออกมาเลยนะ เขาเนี่ยไปเครื่องบินจากไอของสวีเดนน่ะ เขาก็ไปจี้เลยไปรอเลย เขารู้ตั้งแต่มันออกมาเลยน่านฟ้าของเขาน่ะเขาก็ไปเตรียมรอเลยไปไล่เลย มึงห้ามมาเขตน่านฟ้าของกูเด็ดขาดเห็นไหมกลาแลนด์อ่ะโอ้โหทหารบอกว่ารักชาติปกป้องสถาบันมันก็ปกป้องสถาบันจริงๆมันไม่ได้ปกป้องประชาชนหรอกทหารน่ะมันปกป้องเฉพาะไอ้ ครอบครัวเดียวเท่านั้นแหละแต่รับเงินภาษีประชาชน อันนี้มันเป็นความจริงพ่อแม่พี่น้องแล้วทำไมประเทศไทยของเราน่ะดูสินะไม่ว่าแต่ตามวัดมีแต่ไอ้รูปทรงพระเจริญน่ะเต็มวัดไปหมดสถานที่ข้าราชการและทั่วประเทศไทย มีแต่ป้าย ตระกูลเดียวป้ายตระกูลเทวดาและรับใช้แต่ตระกูลเทวดาให้เงินภาษีคนไทยเอาให้แต่ตระกูลเทวดาส่วนคนไทยน่ะคุณภาพชีวิตที่ย่ำแย่ไม่มี ทำไมให้แต่เงินตระกูลเทวดาแล้วพ่อแม่พี่น้องเคยคิดบ้างไหมทำไมไม่มีเครื่องบินทางการแพทย์ช่วยเหลือคนเวลามี เกิดอุบัติเหตุต่างๆไม่มีเฮลิคอปเตอร์ทางการแพทย์ไม่มีเครื่องบินทางการแพทย์และไม่มีระบบ ทางการแพทย์ที่ดีที่มีเทคนิคเทคโนโลยีที่ทันสมัยถ้าเป็นประเทศที่เจริญแล้วนะคะงบประมาณสาธารณสุข บุคลากรทางการแพทย์เขาจะจัดให้แบบเบิ้ลๆเป็นอันดับหนึ่งอันดับที่สองก็รองลงมาก็กระทรวงการศึกษา ส่วน งบของกษัตริย์นะนิดเดียว เท่าครึ่งหมอยของพี่เองค่ะโดยเฉพาะสวีเดน400ล้านบาทต่อปีถ้าเป็นกาลาแลนด์โอ้ย400เท่าของประเทศสวีเดนและก็เกินกว่านั้นอีกเพราะมันตรวจสอบไม่ได้ นี่คือทำไมกาลาแลนด์ประชาชนคนไทยถึงมีคุณภาพชีวิตที่ย่ำแย่ไม่ยอม มีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนประเทศที่เขาเจริญพัฒนาแล้วและประเทศที่เขาปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วมันทำให้ประเทศไทยต้องแช่แข็งอยู่ในยุคโบราณยิ่งยุคนี้นะคะท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10เนี่ยแต่งตั้งแต่ผู้หญิง นายพลล้นวัง ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10น่ะ ก็ไม่สนใจประชาชนเลยสนใจแต่ ตัวเองเอาแต่ผู้หญิงมาเกณฑ์ผู้หญิงมาสวยๆนะ ละอ่อนละอ่อน เสียงบประมาณภาษีไอ้ประยุทธ์มันก็จัดให้เต็มที่เลยเพื่อมันจะได้มีอำนาจอยู่ต่อเพราะว่าอำนาจของไอ้ประยุทธ์มันก็ตรวจสอบไม่ได้ มันหวานฉ่ำ นะมันได้แดกคอร์รัปชันเยอะแยะมากมายทั้งหน่วยงานข้าราชการตำรวจทหารและก็ข้าราชการต่างๆแดกกันจนแบบว่าประชาชนเนี่ยยากจนทุกวันนี้มันก็ขูดรีดจากค่าไฟให้พ่อแม่พี่น้องจ่ายค่าไฟแพง นี่ไงที่เรียกว่าระบบฟาสซิสต์พวกเจ้าสัวทหาร และก็กษัตริย์ เขาปกครองเขากินรวบทั้งแผ่นดินมันควรที่จะต้องยอมรับความจริงได้แล้วพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องไปกลัวกับการพูดความจริงไม่ต้องไปกลัวกับการพูดวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์และก็ไปกลัวที่จะพูดถึงไอ้ระบบของทหารมาเฟียเลวๆระบบฟาสซิสต์ไอ้พวกเจ้าสัวนะเหมือนประเทศอิตาลีสมัยแต่ก่อนอ่ะทำไมประเทศอิตาลีเขาอ่ะปฏิวัติประเทศแล้วทำไมประเทศเขาเจริญได้เพราะว่าเขามีระบบฟาสซิสต์สมัยแต่ก่อนนะมันกิน หรูอยู่ดีอู้ฟู่กับ พวกแก่กลุ่มพวกมันเองพวกกษัตริย์และก็พวกไอ้เจ้าสัวและไอ้พวกทหารส่วนประชาชนยากจนมากสมัยแต่ก่อนนะพี่พูดถึงเอาตัวอย่างเช่นอิตาลีไปดูเลยรายละเอียดและก็ไปดูเลยประวัติศาสตร์ ตอนนี้ประเทศเขาเจริญชิบหายหลายประเทศที่เขาน่ะ ปฏิวัติประชาชนน่ะประเทศเขาเจริญเขามีประชาธิปไตยเต็มใบและก็คุณภาพชีวิตประชาชนอย่างเขาก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความเท่าเทียมกันระบบสาธารณสุขก็ช่วยเหลือประชาชนอย่างดีอย่างเท่าเทียมกันและก็บุคลากรทางการแพทย์ดีทันสมัยตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะบุคลากรทางการแพทย์นะขาดแคลนมากแล้วถ้าเกิดว่ามี การล้มป่วยโรคใหม่ๆมาอีกล่ะ ฮะกะลาแลนด์จะช่วยประเทศไทยยังไงดูซิเนี่ยมันขัดขวางไม่ให้พิธาเป็นนายกขัดขวางความเจริญขัดขวางประชาธิปไตยไอ้คนพวกนี้ต้องจับมันเข้าคุกให้หมด ก็อยากจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนเลยอย่าให้แสงกับไอ้พวกนักร้องพวกนี้อย่าไปสนใจมันและก็ฝากถึงสื่อด้วยอย่าไปให้แสงกับไอ้พวกนักร้องพวกนี้นะเอาประชาชนเป็นหลักเหมือนอาจารย์วันนอพูดนะพูดถูกมากเลยก็ขอบคุณอาจารย์วันนอมากเลยนะคะและก็อย่าไปกลัวกับการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ดูซิน่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10กับเมีย จุดธูปเทียนบูชา ไปจุดธูปไปทำบุญบูชาจุดแต่ธูปนั่นแหละไปแต่ ออกงานแต่ละทีเดินจะไม่ไหวอยู่แล้วแล้วก็ดูซิน่ะ งบประมาณภาษีคนไทยใช้จ่ายอย่างสรุ่ยสร่ายเอาแต่แต่งตั้งนายพลจนล้นวังแล้วน่ะคนไทยต้องเสียภาษีมากมายน่ะไม่รู้จักเกรงใจคนไทยบ้างเลยเห็นแก่ตัวมากกษัตริย์วชิราลงกรณ์ นะก็ฝากบอกพ่อแม่พี่น้องคนไทยด้วยไม่ต้องไปกลัวกับการวิพากษ์วิจารณ์เราควรที่จะกล้าที่จะเรียกร้องเอาภาษีของเราน่ะไปใช้ในทางที่ถูกต้อง ทำไมต้องเอาไปใส่ป้ายเต็มป้ายอวยเทวดาน่ะเต็มบ้านเต็มเมืองลมพัดขึ้นมาถล่มเห็นไหมแล้วใครจะรับผิดชอบ ฮะไร้สาระมากเลยกะลาแลนด์แต่งแล้วก็ไปนู่นน่ะไอ้พวกป้ายอวยตามสถานที่ราชการไม่ว่าจะเป็นตำรวจอุ้ยทุกอำเภอทุกโรงเรียนไม่ว่าจะอยู่ ในวัดในวาก็มีแต่ป้าย ทรงพระเจริญเต็มไปหมดเลยเจริญแต่ครอบครัวของกษัตริย์ของราชวงศ์ประชาชนไม่เจริญเลยประชาชนแม่ง จนชิบหายแค่นี้แหละค่ะเตือนสติด้วยค่ะคนไทย